มา มา กุ้งมา
อารมณ์ก่อนหวยออก
กุ้งจะตั้งนี่แม่กุ้งนี่
สำนักนี่คือดี
แม่นี่
เอาเสียงขึ้น
นี่แม่ นี่แม่ตั้งนี่ได้บ่นี่
โอ้ บาดที่
เอาตีนเป็ดมาตะมาอีกนี่มา
เอาไปเป็นตีนเป็ดสินะ
448 448
อารมณ์ก่อน
รางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 1
ยิ้มแย้มแจ่มใส
แต่กี้แม่นวิทยุธานินทร์เนาะ
จะได้เป็นเศรษฐีก็อย่างนี้แหละ
เอาเสียงขึ้นอีก
มันสุดแล้ว
ท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลัก
48 ไปเลยเฮ้ย
ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใด
นี่คืออารมณ์ก่อนหวยออกได้เลยเนี่ย
เฮ็ดทางหงายหลังหน่อยเด้อ
เออ เออ
เฮ็ดทางหงายหลังเด้อ อาร์ต ตอนนี้เข้ามาพี่บอส เข้ามาพี่ เข้ามา เข้ามา เข้ามา
จะใช้
เอ้า
ที่ 6
อารมณ์ก่อนหวยออกก็จะประมาณนี้แหละ
ต้อนรับเข้าสู่ช่อง
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 2
มาลุ้นเลขนำกันพี่น้อง ลุ้นหวยนำกัน
โอ้ อันนี้แค่เลขท้ายสามตัว
จะใช้อุปกรณ์
สี่อะไรนะ แปดเมื่อกี้
448
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 2 หลักที่ 3 หลักที่ 6 ออกรางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 2 ครั้งสุดท้ายค่ะ
ยิ้มแย้มแจ่มใสคึกคืนอย่างนี้เลยทุกคน
<laughs>
42 36
เออ ซื้อบ่หลายกว่านี่ ชิวๆ
53 ก็ถืออะไรก็ดี
ชิวแล้ว
ไปถือ แต่มันออก ถ้าบ่ถือก็ไปไกลๆ เลยเนาะ
รางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่
สลอแสดง
2 เลขที่ออก
แน่ๆ เลขท้าย 3 ตัวแล้วครับพี่น้อง
477
เอา คือมีแต่เลขเบิ้ลเด้อวะ
7 ฟังอีกครั้งนะคะ
มีแต่เบิ้ลเลย
รางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 2 เลขที่ออก 477
มาแล้วครับ มาแล้วครับ
รางวัลเลขท้าย 3 ตัวออกไปครบแล้วค่ะ ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย 2 ตัวจำนวนหนึ่งครั้ง เงินรางวัลรางวัลละ 2,000 บาทค่ะ
มีสิทธิ์เบิ้ล
เบิ้ลก็กินแกบแล้ว
เบิ้ลก็กินแกบก็ไปยังเราลุ้น
ใส่คิดใส่
ต่อ
มา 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 มา
มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
โอ้ย
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 4
เออ สี่เลย
หลักสี่มาแล้ว
ลาออก 66
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 2
ที่กูก็บอกไปเรื่อยๆ ที่สุด
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 2
กำลังลุ้นอยู่ บ่เห็นว่าเขาเบิ่งไอ้การแช่
ออกรางวัลเลขท้าย 2 ตัวนะคะ
เอาบัด
ผู้ที่ยืนประจำหลักหน่วยเป็นผู้แทนภาคประชาชน พนักงาน
นี่คือก่อนหวยออกพี่น้อง
คุณอนงพร
มันจะออกแล้ว ฟ้าวไทย
และผู้ที่ยืนประจำหลักสิบนะคะ เป็นผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยนายอำเภอหนองหญ้าปล้อง
เฮ้ย
จังหวัดเพชรบุรี
3 มา 6 มา
เอา
สิทธิชัย
เจ้าอย่าเบิ่งแม่
พร้อมแล้วจะออก
ฟังอย่างเดียว อย่าไปเบิ่งมัน ไปเบิ่งมันสิฮู้จักก่อน
เอาบาดนี่
มันเหมาะแน่บ่เห็นเลย
บ่เห็น
แต่ของข่อยเห็นเด้
เออ
มา มา
เปิดหมูขนาดสี่ตาดิ
ถอดแว่นแล้วทุกคน ถอดแว่น
จะยกตีนใส่อีเบียร์เด้อ
ถอดแว่นแล้ว
จะไปหาข้าวนั่น
เอา
ปาก อย่าปาก
รางวัลเลขท้าย 2 ตัว
อย่าปากดังเด้อ
งวดวันที่ 17 มกราคม พุทธศักราช 2568 เลขที่ออก
นั่น
2
23
เออ
อีหยังวะ
รางวัลเลขท้าย 2 ตัว งวดวันที่ 17 มกราคม พุทธศักราช
2568 มี 3 อีหลีเนาะ
เลขที่ออก
23
3
โอ้ย สุยนิดเดียวแล้วครับ
รางวัลเลขหน้า 3 ตัว รางวัลเลขท้าย 3 ตัว และรางวัลเลขท้าย 2 ตัว
0325 ออกเลขอันนี้
เออ มันออกแล้ว มันออกแล้วลูก ออกแล้ว ออกแล้ว มันออกแล้ว มันออกแล้ว มันออกแล้ว
มีหนึ่งรางวัล
มันออกแล้ว
เงินรางวัลรางวัลละ 6 ล้านบาท
ข่อยซื้อ 2436 ข่อยยังบ่จมอยู่นี่
มีสองรางวัล
ข่อยถืกเลขอยู่นี่ ข่อยถืกเลข ข่อยบ่สนใจอยู่นี่
100,000 บาทค่ะ
พูด คนถืก พูด
เลขข่อยมี 2436 แหม
ถืกแล้วที่
มี 3 อยู่เนาะ
อุ้ย เน็ต เน็ต เน็ต
3 2 3
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่ 1
ไพ่
เพราะว่า
โอ้ย คิดบ่พ้อเว้ย
เดี๋ยวรอ
มันบ่มีหม่องซื้อก็อยู่
วันบ้านมันขวมมันน่ะ
รออีกโดน อีกโดน มี 3 อีหลีแหม
เปียกถืกเลข 5 บาท
ผู้ใด
ไอ้เปียกถืกเลข 5
ซื้อ 300 35 36 393
สองอย่างมึงมาโลด
ผู้ใด จริงๆ มันถืกบ่
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการ ซึ่งในวันนี้ได้รับเกียรติจาก
432
ผู้อำนวยการสถาบันข้อมูลขนาดใหญ่ รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์
ชิวๆ
ธีรณี อาจจะ
36
อาจลากุลค่ะ
คือบอก
บ่ บ่ บ่
3 เนาะ
บ่ บ่
จะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละ
63 ล่างบ่ได้ บ่เอา
ว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใด เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับตามหลัง และนำลูกบอลหมายเลขที่ได้ไปไว้ในหลักของตนเองค่ะ
เว้าตัว
ขนาดบ่หลายได้ 20,000
เอามาถือก็บ่เป็นหยังดอก หาใส่ค่าเลขทุกงวดอยู่แล้ว
จ่ายมา งวดเก่า
ได้แล้ว ให้แก่กรรมการ
เออ ไม่ใช่ช่วงนู้นเลย
มีดวง มีดวง
รางวัลประจำหลักสิบ
จ่ายเพื่องวดหน้าเลยเบียร์
บ่ยังไง
ผู้อำนวยการส่วน
เบียร์จ่ายเพื่องวดหน้าเลย
สำนักงานปลัดกระทรวงการคลัง คุณสวลี เผือกสำลี เป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับแรกค่ะ
ทักมาเอง
807779
เจ็ด
โอ้ ถืกเลขสามตัวตรง
เอา
ว้าว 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 779 สามตัวตรงนี่ 100 บาท 779
ไปได้มาแต่
779
เลขที่ถูกรางวัลได้แก่หมายเลข
ว้าว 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 779 ว้าว
ไปได้มาใส่สามตัวตรง
ฮะ
ได้มาใส่
คิดว่าอยากได้ไหม
โอ้
เย็นก็ไม่รู้
เออ
สามตัวตรงๆ 779 ว้าว
แทบช็อก
แทบช็อกเลย ปาดโธ่ ปาดโธ่ ซอกุ้ง เฮ้ย ไปซอกุ้งดินี่เนาะ โอ้ย
ซอน้ำบ่ครับทางในน่ะ
ขอบคุณ 23 อุ๋งอิ๋ง
ทางในเป็นไง ทางในเป็นไง ทางในเป็นไง
ต่อไป
23 บ่พอ 779 อีก
ขอบคุณ 23 1,000 บาทกับ 779 อีก 100 บาทนะครับผม
เออ 23
อุ๋งอิ๋งบอกเมื่อวานนี่
แต่ว่ามัน 79 นี่เลขอั้น
ขี่ด้วย ขี่นี่ ได้ออกพวกนี้ละ ขี่ อยากลูก 23 แล้ว
ก็ว่าอยู่ ก็คุยกันอยู่ว่าข้างบนต้องออก 79
เห็นไหมบอส มันออกไกลๆ อะดีแล้ว
ไม่ใช่ออก 79 นะ ต้องออกเลขอั้นแน่นอน
รอ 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 ตรงๆ
เอาแล้ว ไม่ถูกแล้วครับ
779 889 999
โอ้
มั่นใจว่า 9 หลักหน่วยแน่นอน
สำนักนี้เอาไปมาครับ
เทิงเต็งเทิงโตด เทิงโตด เทิงเต็ง
สูงเลยครับ สูงเลย
เออ
สูง สูง
ใช้มาเบิ่งแน่ถึงสามตัวหั่น ถึงจักบาท
ร้อยเดียว สั่นพุ่นน่ะ
โอ้ ร้อยหนึ่งก็ได้เป็นแสนพุ่น
โอ้ย
โอ้ย จนว่าสั่นเลย
เอา
บ่ฮอด
ได้สามตัวแหม
งวดนี้ออกที่เจ็ด
สลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลขสามหลักจำนวนหนึ่งรางวัล โดยท่านประธาน
พ่ออยู่ไสเดี๋ยวนี้
เอาขึ้นแล้วเด้อบัดนี้ การใช้ขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย เว้าในก็เคียงหูบ่ได้บัดนี้
ออกรถจากข้องข้างบนสื่อ มันออกแล้ว 09 เนาะ 709 มันออกแล้วเนาะ ก็บ่ซื้อแล้วเนาะ
ปล่อยสั่น
ทะเบียนรถวิ่งห้ากับ 23 เลย
หมานเด้อครับ ร้อยแสน
ซอกุ้ง
อิงบอกไอ้
พูดน่ะ หัวใจเต้นตึบๆ
อุ้งอิงบอกเมื่อวาน
อุ้งอิงบอกขี่เมื่อวานดีดิ
เอาขอบคุณ
นี่เลขออกอยู่นี่มันวะ ไม่ยัง 23 แบบ
ถืออีดีเลย
โอเคครับ คลิปนี้ไว้ที่นี่พอแม่นในคลิปหน้า ขอบคุณแฟนคลับ FC ครับ นี่คือหลังหวยออกจะเป็นประมาณนี้พี่น้อง
ไล่กับหมานด้วยกัน
เออ
หมานคลิป
หมานคลิป คลิปจะได้โหลดก็บ่ได้
คลิปหน้าครับพี่น้องครับ